ค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะป้าแมวสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันอาทิตย์เนาะ ค่ะป้าแมวก็ขอฝากกำลังแรงใจไปหาพี่น้องชาวเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านนะคะที่เกิด ฝนตก พายุนะคะขอให้ทุกท่านรอดปลอดภัย จากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงเนาะป้าแมวก็ ขอเป็นกำลังแรงใจส่งแรงใจ น้อยๆของป้าแมวนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ท่านอยู่ทางไหนส่งข่าวมาบอกป้าแมวมั่งนะคะคอมเมนต์มาบอกป้าแมวมั่งเนาะป้าแมวก็เป็นห่วงนะคะตอนนี้ทางบ้านป้าแมวอากาศร้อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงฝนตก ฟ้าร้องคอมเมนต์มาฝากป้าแมวแล้วก็มาคุยกันบ้างนะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ป้าแมวก็มาจนเย็นแล้วไปเก็บใบช้ำฉามาจ้ะ นี่นะคะ เอฟ ซี เบอร์โทรป้าแมว add ไลน์หาป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็ขอ ก่อนจะไปดูชุดของป้าแมวป้าแมวก็ขอพูดเรื่องบุญกุศลไม่รู้เป็นอะไรพูดเรื่องบุญกุศลทีไรก็ ทำให้อิ่มใจและปลื้มใจนะถ้าเกิดบางท่านป้าแมวพูดไม่เข้าหูบ้างอะไรไปบ้างก็พูดแต่บุญอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อย่าโกรธป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ค่ะคือบุญบุญแบบไหนค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะคุยให้ฟังเนาะ ค่ะทุกท่านก็ได้บุญหมดนั่นแหละจะทำอะไรก็เป็นบุญหมดแพงจะบอกให้ฟังธรรมะฟังธรรมอะไรเงี้ยเราก็ได้บุญคือขยายการฟังธรรมนะคะทุกศาสนาดีหมดค่ะป้าแมวเคารพทุกศาสนานะคะสอนให้เป็นคนดีนะคะขอสอนให้เป็นคนดีทุกทุกท่านนะคะป้าแมวเคารพทุกศาสนาค่ะ อันนี้ป้าแมวก็ถึงมาพูดถึงการปล่อยปลานะคะ เอฟ ซี ปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาปล่อยสัตว์ทุกชนิดนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองถึงข้าวตกต่ำเราก็ไม่ตกต่ำนะคะ ถึงคราว เราจะตายเราก็ไม่ตายเพราะว่าการปล่อยปลาหน้าเขียงหรือปล่อยสัตว์ทุกชนิดไม่จำกัดว่าจะเป็นปลานะคะเป็นหอยเป็นอะไรก็ได้นะคะ เอฟ ซี ซื้อไปปล่อยเนาะเขาจะถูกฆ่าแล้วนะ เราไปช่วยชีวิตเขานะคะแม้กระทั่งงัวควายที่จะถูกเขาลงเชือดเราก็ไปช่วยกันไถ่ชีวิตออกมานะคะชีวิตเราถึงเขาจะตก อับถึงจะตาย มันก็ไม่ตายนะคะถึงเข้าห้อง ไอ ซี ยู เราก็กลับรอดขึ้นมานะคะ เอฟ ซี นี่คือพลังบุญพลังกุศลของเรานะคะค่ะ เอฟ ซี คนท่านใดที่เจ็บป่วยไข้ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรก็ช่างป้าแมวก็ขอส่วนบุญของป้าแมวเนี่ยส่งไปถึงทุกท่านนะคะขอให้หายทุกท่านนะคะขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ท่านที่ต้องการ อะไรก็ได้คือให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะป้าแมวก็คำพูดป้าแมวก็อาจจะ บกพร่องไปบ้างนะคือพูดไม่เก่งเนาะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชุด แรกของป้าแมวป้าแมวอ่าสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ส่งฟรีเนาะไปทางขอให้ช่วยป้าแมวสักยี่สิบบาทนะคะไปทางวันนี้ป้าแมวขอยี่สิบบาทค่ะคือเป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะไปทางนะคะ เอฟ ซี ถ้าโอนป้าแมวขอสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเลยนะคะโอนสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งจาก เอฟ ซี จ๋านี่นะคะแล้วมาเริ่มชุดที่หนึ่งนะคะทุกชุดป้าแมวจัดให้มีหกกระถางถือว่าคุ้มทุกชุดนะคะ เอฟ ซี นะคะวันนี้ป้าแมวจัดโปรดีๆให้ เอา เอาอ่าบอนสีของป้าแมวไปปลูกให้สวยสดงดงาม แล้วก็ทำให้ เรามีจิตใจที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ ทุกท่านมีจิตใจที่ดีหมด แต่ในการปลูกต้นไม้ของเราเนี่ยเรามานั่งพิจารณาต้นนั้นต้นนี้ใบสีเขาเริ่มมาแบบนี้แล้วแตกลายออกมาแบบนั้นแล้วนะ มันจะแตกต่างออกไปกันแบบนี้นะคะ เอฟ ซี คือเรามานั่งมองดูลวดลายใบของของเขาเนาะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกไม้ก็ช่าง หรือเป็นไม้ไม่มีชื่อก็ช่างนะคะ เขาจะสวยแตกต่างออกไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวจัดมาให้นะคะ อ่า ชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ชุดที่หนึ่งเนาะ มี หลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มากระถางนี้เศรษฐี เศรษฐีเขียนว่าหมื่นล้านเนาะ เขียนว่าเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ มีหนึ่งกระถางนะคะ แบบนี้นะ เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ แล้วในอันนี้ก็มีทศกัณฐ์ทศกัณฐ์สองต้นนะคะ ทศกัณฐ์สองต้นอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ นี่เอามาต้นนี้เลยป้าแมวให้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ทรัพย์พูนผลนะคะทรัพย์พูนผลป้าแมวให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะทรัพย์พูนผลค่ะ แล้วต่อมาก็เป็นลูกไม้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ลูกไม้สวยๆเขายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ หน้านี้นะ ลูกไม้นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้เป็นหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้บอนกาบไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางป้าแมวขอยี่สิบบาทค่ะ เอฟ ซี ช่วยป้าแมวหน่อยเนาะยี่สิบบาทจ้ะได้ไปหกกระถางนะคะ ชุดที่หนึ่งจ้ะอ่าต่อมาชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองก็มีหกกระถางเหมือนกันนะจ๊ะ เอฟ ซี ชุดที่สองก็มี อ่า หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมเนี่ยเขาจะ เขาบางอันน่ะเขาก็จะป้ายออกเป็นชมพูนะคะกัดเป็นชมพูบางบางต้นก็จะเป็นด่างเหลืองนะคะ คือหลวงปู่ทิมนะคะ เอ็ม ซี นี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมทิมนะคะ ค่ะ ต่อมาต้นนี้เป็นไทยนิยมนะคะ เป็นฟอร์มได้ไปสองต้นนะคะ ไทยนิยมค่ะ ได้ไปสองต้นจ้ะ แล้วก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ได้ไปสองต้นนะจ๊ะ ลูกไม้ได้ไปสองต้นจ้ะ แล้วก็มีบอนกาบนี่นะคะ บอนกาบ สวยๆเลยนะคะ ได้ไปหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้ ทรัพย์พูนผลนะคะ เอฟ ซี ได้ทรัพย์พูนผลไปต้นหนึ่งแล้วต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์ค่ะ ศิลานักปราชญ์เขาโตขึ้นมาเขาจะสวยนะคะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ ได้ไปหกกระถางจ้ะชุดที่สองเนาะนี่นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะ ชุดที่สามได้รวยล้นฟ้ากระดูกขาวไปหนึ่งต้นจ้ะ หลวงปู่ทิมหนึ่งต้นนะจ๊ะ ค่ะ รัตนลุ่งโลดหนึ่งต้นจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้สวยๆหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่สิทธิ์หนึ่งต้นค่ะ แล้วพริกเกลือไปหนึ่งต้นนะจ๊ะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่สามนะคะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวเนี่ยสวยมากนะคะ อยู่ในชุดที่สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ชุดที่สี่ได้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็มีสองต้นนะคะ ทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์จ้ะ หลวงปู่ทิมได้ฟอร์มกอไปอีกด้วยนะคะ ได้ไปสองต้นนะคะ ชุดที่สี่นะ ชุดที่สี่ค่ะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหสวยจัง ค่ะ มี โอ้โห ชุดนี้ อันนี้มันได้ไปสามต้นเลยเนาะ อ่ะ ให้ไปนะคะ อยู่ในชุดที่สี่นะคะ มีกวนอิมค่ะ กวนอิมนะคะ อันนี้ ป้าแมวว่าน่าจะเป็นนายทองแก้วนะคะ ไม่แน่ใจนะต้นนี้นะนะคะ นี่ก็ได้ลูกไม้ไปหนึ่งต้น อยู่ในกระถางนี่เขามีสามต้นค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะ ได้สามต้นจ้ะ แล้วก็อะไรเนี่ย มงคลสยามอีกหนึ่งต้นจ้ะ อยู่ในชุดที่สี่นะจ๊ะ แล้วก็ได้ศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์เนี่ย นี่เขามีติดด่างมาแบบนี้นะคะ โอกาสเขาโตขึ้นไปเขาน่าจะกระด่างกระด่างนะคะ เอฟ ซี นี่เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ แล้วต้นนี้ ต้นนี้เป็น เศรษ เศรษฐีพันล้านนะคะ นี่นะคะ เอาไปลุ้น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 กันนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ อยู่ในชุดที่สี่จ้ะ นี่นะคะ อยู่ในชุดที่สี่จ้ะ ค่ะ มาชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้านี่โอ้โหสวยนะคะ ศิลานักปราชญ์กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ แล้วก็มีบอนกาบนะคะ บอนกาบต้นใหญ่นะคะต้นนี้นะ ต้นนี้มงคลปฐมได้มาอีกหนึ่งต้นจ้ะ พญาพันวังนะคะ แล้วก็ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย สีเทพารักษ์นะคะ ได้สีเทพารักษ์ไปอีกหนึ่งต้น แล้วก็พริกเกลือนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ ได้ไปหกกระถางนะจ๊ะ ค่ะ มาชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกมีนางรากสดเทวี กระถางนี้มีสองต้นนะคะ แผงแดงนะ นางรากสดเทวี องค์หญิงทอฝันนะคะ ได้ไปสองต้นจ้ะ ค่ะ แล้วก็นายทองแก้วนะคะ นายทองแก้วก็ได้ไปสองต้นนะคะ นายทองแก้วเนาะ ค่ะ อันนี้บัวกันหานะคะ บัวกันหาจ้ะ แล้วก็ทรัพย์พูนผลค่ะ แล้วก็มีทศกัณฐ์ด้วยนะคะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยทุกชุดเลยนะคะ วันนี้ป้าแมวจัดให้เนาะ ค่ะ มาชุดที่เจ็ดแล้วนะคะ ชุดที่เจ็ดมีหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม เริ่มจะกัดสีสวยมาแล้วนะคะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้นเนาะ ถึงอาจจะถึงสามต้นก็ได้นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ แล้วก็มีทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็ได้ไปสองต้นจ้ะ มีนางฟ้านะคะ นางฟ้าเนาะ มีลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างนะ แล้วมีนพเก้าจ้ะ แล้วก็มีชาละวันนะคะ ได้ชาละวันไปอีกหนึ่งต้น ชาละวันเขาจะโตขึ้นมาเขาจะสวยมากนะคะ ชาละวันอยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะ ค่ะ มาชุดที่แปดนะคะ ชุดที่แปดมีลูกไม้ฟอร์มกอไปสองต้นนะคะ ชุดที่แปดเนาะ อันนี้ นำโชคค่ะ ได้นำโชคไปหนึ่งต้น นาลีบูรพาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อยู่ในชุดที่แปดนะคะ นาลีบูรพา มีนพเก้านะคะนพเก้าหนึ่งต้นธิดาแม่กองหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็ทศกัณฐ์นะคะนี่ทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะคะได้ทศกัณฐ์ไปด้วยนะคะชุดที่แปดนะคะได้ไปหกกระถางเหมือนกันจ้า สวยๆทุกชุดเลยนะคะวันนี้เนาะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะชุดที่เก้าชุดที่เก้าเอาตัวนี้ก่อนนะคะโอ้โหสวยมากนะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะได้ไปหนึ่งต้นแล้วก็ เทพอักษรานะคะปลายใบติดด่างมาแบบนี้นะคะเทพอักษรานะคะนี่ ต้นนี้เอใบนี้เป็นหลอดใหม่เขานะคะเทพอักษรานะคะ นางรากสด เทวีนะคะได้เป็นหนึ่งกระถางจ้ะมงคลสยามนะคะก็มีนพเก้าจ้ะนพเก้านะคะ แล้วก็โชคล่ำซำนะคะอยู่ในชุดที่เก้าได้ไปหกกระถางเหมือนกันนะจ๊ะ เอฟ ซี นะคะถ้าฟังไม่ทันก็โทรมาหาป้าแมวเนาะป้าแมวอาจจะพูดเร็วไปหน่อยไปหน่อย <laughs> นะคะ เอฟ ซี จ๋าค่ะป้าแมวก็ขออภัยเนาะมันมันมันเหมือนฝนจะตกค่ะเนี่ยนะคะมันมันครึ้มมาเนาะค่ะ เอฟ ซี ชอบอ่าชุดไหนก็โทรมาหาป้าแมวนะคะ ค่ะ ถ้าท่านไม่มีไลน์ ก็ โทรมา Facebook ป้าแมวชื่อทำดีต่อไปนะจ๊ะ แอด แอดเอออะไรเข้า Facebook มาหาป้าแมวก็ได้ทักมานะค่ะต่อมาเป็นชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบเนาะ ชุดที่สิบต้นนี้ชื่อรัตนรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็ได้นางรากสดเทวีไปหนึ่งต้นนะคะ นายทองแก้วนะคะศิลานักปราชญ์หน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี อันนี้อะไรเนี่ย สุดรักจ้ะต้นนี้สุดรักนะคะสุดรักนะ แล้วก็มาเจ้าจักรพรรดิจ้ะเจ้าจักรพรรดินะคะมีลูกติดมาด้วยนะเจ้าจักรพรรดินะคะอยู่ในชุดที่สิบจ้ะ ค่ะต่อมา เป็นชุดที่สิบเอ็ดนะจ๊ะชุดที่สิบเอ็ดต้นนี้ เป็นมง ชื่ออะไรเนี่ย มงคลสยามนะคะมงคลสยามใช่ไหมจ้ะมงคลสยามเขาใบเขาจะออกแดงสวยนะคะ เอฟ ซี ถ้าเขาโตไปแล้วนะมงคลสยามจ้ะนะคะหลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมนะคะได้ไปสองต้นเหมือนกันนะจ๊ะนี่นะสีเริ่มมาแล้วนะคะหลวงปู่ทิม ยอดบงกุฎได้ไปหนึ่งต้นทศกัณฐ์ได้ไปหนึ่งต้นนะจ๊ะ นั่นนี่เลยสวยมากเลยนะคะต้นนี้นะ รัตนรุ่งเรืองเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ แล้วก็นายทองแก้วจ้ะนี่นะคะอยู่ในชุดสิบเอ็ดจ้ะ ชุดที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสองจ้า ชุดที่สิบสองกระถางนี้นายทองแก้วผสมกับยอดมงกุฎนะคะนี่นะคะ นายทองแก้วผสมยอดมงกุฎเนาะแล้วก็มีทศกัณฐ์ได้ไปสองต้นนะจ๊ะ มีบอนกาบนะคะบอนกาบโอ้โหอันนี้กัดสีมาสวยมากเลยนะคะซับพุนผลหน้านี้สวยมากนะคะนี่นะเอาไปลุ้นด่างกันได้นะคะ เอฟ ซี เขายังมีโอกาสมีมีด่างนะจ๊ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นพริกเกลือจ้ะ อันนี้ก็โชคล่ำซำนะคะ โชคลำศัพท์อีกหนึ่งต้นนะคะอยู่ในชุดที่สิบสองจ้า ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สิบสามเลยค่ะ นี่นะคะขุนไกรไม่ป้ายได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะขุนไกรไม่ป้ายเป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้ต่อมานพเก้าก็ได้ไปในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะนพเก้านะคะเอาไปลุ้นด่างนะคะทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะจ๊ะ ก็ได้สุดรักไปหนึ่งต้นจ้ะสุดรัก มงคลปฐมหนึ่งต้นนะจ๊ะ นำโชคหนึ่งต้นค่ะนำโชคเนี่ยเอาไปลุ้นด่างกันนะคะ เอฟ ซี เขามีโอกาสด่างนะคะนำโชคจ้ะอยู่ในชุดที่สิบสามจ้านะคะชุดที่สิบสามจ้ะ วันนี้ป้าแมวจัดมาให้สิบห้าชุดเลย ค่ะ อยู่ในอันนี้ชุดที่สิบสี่นะคะชุดที่สิบสี่เนาะ เท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนนะกัดสีมาแบบนี้เลยนะคะเท้าจันทชนจ้ะสีเบญจรงค์นะคะ เอฟ ซี นี่ได้สีเบญจรงค์สวยๆแบบนี้เป็นหนึ่งกระถางจ้ะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์ด้วยนะคะ ต้นนี้มานพเก้านะคะนพเก้าได้เป็นหนึ่งต้นแล้วก็พริกเกลือ นางลากสดเทวีจ้ะนี่นะคะอยู่ในชุดที่สิบสี่จ้าโอ้โห สวยๆเลยนะคะสีเบญจรงค์นี่ก็สวยเนาะศิลานักปราชญ์ก็สวยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สิบสี่นะคะค่ะต่อมาชุดที่สิบห้าก็ไม่แพ้กันนะคะชุดที่สิบห้ามีทศกัณฐ์หนึ่งต้นจ้ะนี่นะคะชุดที่สิบห้า มีสีเบญจรงค์จ้ะ ได้ศิลาหุ้มทอง ด่างแบบนี้ไปหนึ่งต้นนะคะ นี่นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านหนึ่งต้นจ้ะ นะคะ รัตนะหนึ่งลุ่งโลดหนึ่งต้นพริกเกลือหนึ่งต้นนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่จะซื้อใบจำฉาป้าแมวก็โลละสามสิบบาทสี่โลส่งฟรีนะคะสี่โลส่งฟรีนะ เอฟ ซี สี่โลขึ้นไปสิบโลยี่สิบโลป้าแมวก็ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ นี่นะคะเป็นใบช้ำฉาที่ป้าแมวตอนนี้ต้องเอามาหมักก่อนนะคะ เอฟ ซี หมักแล้วป้าแมวก็ได้โรยอ่า ปูนปูนขาวเปลือกหอยไปเป็นบางส่วนเนาะโรยให้ให้เขาเข้าไปแล้วก็ป้าแมวก็เอามาหมักกันให้เขายุบตัวก่อนนะคะนี่นะอันนี้เริ่มหมักนะคะ หมักแล้วเดี๋ยวก็จะได้เอาไป สัก สามเดือนสามเดือนนะคะหมักไว้ก่อน แล้วให้ เอฟ ซี ได้ใช้กันเขาก็ได้เริ่มย่อยสลายมาเป็นดินนะคะนี่ป้าแมวเพิ่งไปเก็บมาวันนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้โหจะพาไปชมบอนลูกไม้สวยๆก็ไม่ทันแล้วค่ะ ฝนมันเริ่มขึ้นมาเนาะ เอฟ ซี ยังไงก็ช่วยส่งข่าวมาฝากป้าแมวมั่งนะคะท่านใดเป็นยังไงเนาะป้าแมวเป็นห่วงทุกท่านนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมววันนี้นะคะสวัสดีจ้า